แต้วติดเครื่องโชว์สเต็ปทเวิร์กเลิศมากจนลบภาพจำนางเอกเรียบร้อยไปเลยค่ะนางเอกซุปตาร์ที่ไม่เคยถือตัวสำหรับแต้วณฐพรเตมีรักษ์เราจะเห็นว่าเธอนั้นเต็มที่กับทุกงานที่ได้รับมอบหมายจนทำออกมาได้ดีเยี่ยมชนะใจคนดูทั้งประเทศอย่างงานบอลช่องสามที่ผ่านมานั้นเธอทำการแสดงโชว์เต้นได้เลิศมากค่ะและล่าสุดเธอได้โพสต์คลิปเต้นสนุกๆกับพี่ณเดชน์ได้อยู่กันที่ริมสนามโพสต์คลิปลงบน ไอ จี ส่วนตัวระบุแคปชั่นบอกว่าตื่นเต้นก็ได้เต้นสิคะท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับนั้นแห่คอมเมนต์ชมความสวยปังความเก่งรอบด้านไม่ว่าจะท่าไหนก็ปังและดูดีชนะแบบขาดลอยเลยทีเดียวค่ะ